รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการ inforlife TV กับปี 2564 ก็ฝากทุกๆท่านและก็ผู้ชมทุกๆท่านนะครับว่าให้ดูแลตัวเองให้ดีช่วงนี้ก็ถือว่าโรคโควิด -19 นั้นถือได้ว่าเป็นสิ่งที่ทั่วโลกกำลัง เฝ้าระวังกันอยู่อย่างหนักเลยทีเดียวก็ฝากทุกท่านดูแลตัวเองสุขภาพให้ดีที่สุดเลย เรียกว่า ทุกอย่างจะป้องกันได้ก็อยู่ที่ตัวท่านผู้ชมเองว่าจะป้องกันมากน้อยแค่ไหน ตรงนี้ท่านผู้ชมต้องดูแลตัวเองเป็นอย่างดี รายการ inforlife TV ของเราปี 2564 นี้ก็ได้ปรับเปลี่ยนเวลาใหม่ จาก 9:30 น.ได้ย้ายไปเป็นบ่าย 3:30 น. 15.30 น.ถึง 16.00 น. ทุกวันเสาร์ ก็ฝากติดตามกับ inforlife TV ของเราด้วยกับกาก้านวินยาศรีเดี๋ยวเราไปติดตามแล้วก็ชมเลยครับว่าหลังปีใหม่นี้เรามีอะไรให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับกับ inforlife TV